ค่ะสวัสดีนะคะพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับช่องแม่มะลิอีกแล้วนะคะ เรามีออเดอร์อาหารให้นะคะ มีออเดอร์อาหารพ่อแม่ FC ท่านไหนนะคะ สนใจอยากสั่งจองออเดอร์อาหารก็ได้นะคะ แม่มะลิเป็นช้างตกงานนะคะ มาจากเกาะสมุยค่ะ วันนี้แม่ควานจัดออเดอร์นะคะพ่อแม่ FC ท่านไหนสนใจที่จะสั่งออเดอร์ก็สั่งได้นะคะ ช่วยช่วยเหลือช้างตกงานนะคะพ่อแม่ FC ท่านไหนนะคะ ที่อยากจะช่วยนะคะ ช่วยเหลือช้างตกงานนะคะ ตะกร้าละห้าสิบคะแนนนะคะ วันนี้นะคะออเดอร์ของเรานะคะก็มีแตงโมสับปะรดกล้วยนะคะ มีแตงโมสับปะรดกล้วยนะคะ แล้วก็มีแตงมีอ้อยมีกล้วย อาหารหวานของแม่มะลิเลยนะคะพ่อแม่ FC ท่านไหนอยากช่วยช้างตกงานนะคะ ก็เชิญได้นะคะ ตะกร้าละห้าสิบคะแนนนะคะ แม่มะลิเป็นช้างตกงานนะคะ ตกงานมาจากเกาะสมุยค่ะ นี่ค่ะ เบอร์นะคะ เบอร์ติดต่อได้นะคะ ตะกร้าละห้าสิบคะแนนเองค่ะ พ่อแม่ FC ท่านไหนสนใจสั่งออเดอร์ช่วงห้าโมงเย็นนะคะ เราจะจัดให้นะคะ มีเบอร์โทรนะคะ ไอ ดี ไลน์นะคะ ทักมาได้เลยนะคะพ่อแม่ FC ท่านไหนอยากช่วยเหลือช้างตกงานนะคะ แม่มะลิค่ะ ตกงานมาจากเกาะสมุยนะคะ วันนี้เราก็มีออเดอร์ให้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ FC ท่านไหนอยากช่วยพี่ๆที่อยากช่วยออเดอร์ก็สั่งได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ